สบายดี สบายดีเบิดสุผู้สุคนตอนเช้าๆ ละกันเนาะพี่น้องเนาะ กะอยู่สวนอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้กะเก็บผักเก็บหยังเนาะ ไปซ่อยงานเขาเจ้า พอดีมันมีงานศพอยู่ในบ้าน ก็เลยว่าสิเก็บผัก อ่า ไปซ่อยงานเนาะ แต่ว่าบ่าวเอื้ออาจสิบ่ได้ไปพี่น้อง เป็นงานศพเนาะ ร่างกายเจ้าของกะ อ่า บ่ค่อยที่จะแข็งแรง เพราะฉะนั้นแหละงานแบบนี้บ่าวเอื้อก็สิขอหลีกเลี่ยงเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กำลังหด
เนียมตาแต่แต่เช้าของนี้นะ
ตอนเช้าก็ยังทำนู่นทำนี่อยู่เนาะ อันนี้หด
ทำนี่
หดถั่วพี่น้อง สบายดีตอนเช้าเด้อครับเด้อ โอ้โห สวนบ่าวน้ำเพิ่นพุ้น
สบายดีจ้าทุกคน
เดี๋ยวบ่าวเอื้อหดถั่วจักหน่อยเนาะพี่น้อง จั่งไปตัดผักกับบ่าวน้ำ อันนี้ถั่วพี่น้อง กำลังเป็นดอก เห็นบ่ ย้อนแสงจักหน่อยเด้อครับ เป็นดอกเป็นหมากแล้วเด้นี่ นี่ เริ่มจะได้เก็บแล้วเด้อ เห็นกันไหมครับ แสงแดดจักหน่อย อันนี้ผักหอมนี่จะลกเอาเลยเฮ้ย ครึ่งนานแล้ว จะได้เอาผักตัวนั้นมาบ่งต่อ เก็บอย่างเมามันน่ะสิ
มันปลายๆ มันน่ะ ลูกแหน่งมันน่ะ มันบ่อยากงามปานใด มันก็บ่อยากง่ายเลย
ส่ำนั่นแหละ เจ้ากะลิออกนำติเฮ้ย ตัวอันใบมันเสีย
ก็กะลิอยู่นี่เด้นี่
อืม อันนั้นเอาไว้เอาในมันบ่
เออ มันกระเทินได้นั่นแหละ ปะมันเลย
ไปเก็บ ให้บ่าวน้ำเพิ่นเก็บพี่น้อง เพิ่นมักเก็บ มันงามเพิ่นว่า หักพั่วพั่วพั่ว เธอหักเอา แล้วทำไมเธอไม่ตัดเอาเลย
ตัดมันไม่สะดวก
เอา
หักตุบตับตุบตับโลด
อันนี้นี่ที่เก็บไปเนี่ยบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เอาไปซ่อยงานเขา ทีแรกว่าสิเก็บมื้ออื่น เขาเจ้าผัดสิเอาลงมื้ออื่นเด้เนาะ
อืม วันเสาร์เอาลงมื้ออื่น
เขาเจ้าสิเอาลงป่ามื้ออื่น แต่ว่าเฮาเก็บไปมื้อนี้ก็ดีคือกันเนาะ เทื่อว่า อ่า เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มื้ออื่นเช้ามาเขาเจ้าก็สิได้เฮ็ดกินโลด เอาไปแช่ตู้ไว้ ใส่อันถังใส่หยังไว้ เพราะว่าผักกะ มันกะเริ่มฮ้วยเริ่มหยังแล้วพี่น้อง ถามว่าขายได้บ่ ขายได้ แต่ว่าเอาไปซ่อยงานเขาเจ้าก่อนเนาะ เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะรู้จักกันอยู่พี่น้อง แต่บ่าวเอื้อสิบ่ไป เพราะว่าอั่นร่างกายบ่าวเอื้อก็บ่แข็งแรง ก็บ่อยากไปงานแบบนี้เนาะ ก็เลยว่า เอ้า เก็บผักนี่แหละไปช่วย ดีกว่าไปหาซื้อเบิดเงินหลายอีก เฮามีผักก็เก็บผักนี่แหละพี่น้อง ไปซ่อยเขาเจ้า พู้น พอดีแซ่บข้อยว่าส่ำนี้นะ
อืมมันบ่ทันแก่
เนาะ
อ้าว
เอาโลด อืม นี่ทางพี้ก็มีพี่น้อง
พี่บงจัดการมาแล้ว
มีแต่ถ่ายยามใดล่ะแสงแดดจ้าอยู่ซะ
ไม่มาตอนสาย
ตอนเช้าบ่ได้ลงมา อันนี้มันคือเป็นอันนี้ บ้งเขากินนะเฮ้ย
เธอนอนตีกองเพลก็ไม่ลุก
หาเว้า
<laughs>
ก็นอนตื่นแค่หกโมงครึ่งเอง
นอนตื่นหลังมีลูกนะ
<laughs>
มา
ตื่นหกโมงครึ่งหาว่าข้อยตื่นสายพี่น้อง โพดโพเลยเดะนะ นี่แหละเพิ่นละลุกตั้งแต่ตีสี่ตีห้า จักละลุกมาอิหยัง
ฉันลุกมาเล่นกับลูก
ข้อยรีบใบอันนี้มันออก อืม ให้เป็ดให้ไก่เด้เนาะ
แล้วก็มันแตะขึ้นมาใหม่อีกถ้าเขาลีเป็น
เนาะเฮ้ย เรารีบใบมันออกอันนี้ให้เป็ดให้ไก่เด้เนาะ คันบ่ฮุบลงให้ไก่เอิ้นเอา ให้เป็ดเอิ้นเอา นั่นละกินอยู่บ่
กิน เป็ดค่อยแห้งมากกินถ้าคนเด็กคนเลี้ยงอยู่บ้าน
เหรอ อ่ะเก็บเก็บเก็บทางนี้
พก จำพวกผัก
เพิ่นมักนี่พี่น้องเวลาหักแล้วมันดังปั๊วปั๊ว
มันมันต้องได้เก็บบ่ได้เบิดถ้ามันแตะขึ้นมาใหม่
นี่ นี่ ยอดกำลังพอดีกิน เดี๋ยว เบื่อเก็บผักตัวนี้ก่อนพี่น้องจะไปเบิ่งผักตัวใหม่เนาะ เอาลุยเลย
นี่ครับเบิดมันแคนไปเลยไม่ต้องเอาเป็น
เธอ แล้วเธอจะเอายังไงล่ะ ก็ถอนไปเลย งามไม่งามให้เขาเลือกเอา คุณนะ มีผักนะไม่ใช่ก้านะ จะได้ถอนพวพวพวเลย <laughs> ผู้ผู้
อืมนั่นดอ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 นหักยอดมาแดนี่นะ
ฮะ ตัดเอาเลย บ่ เอามีดตัดเอารถ อืม เสียงนกเอี้ยง บ่ค่อยงามแล้วพี่น้องผักหอมกะ แล้วก็บ่ค่อยได้ขาย ถามว่ากินก็เหลืออยู่เหลือกินเลยล่ะพี่น้อง แต่ว่าบัดทีนี้ เอาไปช่วยงานเขาเจ้าแล้วเราก็สิได้ปลูกอย่างอื่นเนาะ ก็สิเอาผักตัวนั้นแหละเฮ้ยมาลง ผักหอมก็สิหว่านก็หว่านบ่อนใหม่ หว่านไว้กิน พูน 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 ชันลงในแนในน้ำนั่นแล้ว เออ มีแต่พุ่นเด้อนะ
นี่คือกานะจ๊ะ
มีแต่พุ่นล้วนๆเด้อ สอบหนึ่งเลยเขาลงอันนี้ <laughs> พุ่นนะ เขาลงนะ มาพี่น้องเดี๋ยวช่วยบ่าวน้ำลกผักกัน
อันนี้มันบ่มี
โอ้บ่งามไปลกถิ่ม <laughs> เอาคืนมาถิ่มอีก <laughs> โอ้ย ไหนได้ที่เยอะขนาดนั้นแล้วเธอ เธอจะเต็มกะละมังแล้วนะฮะ แล้วเราจะใส่อะไรไป
ใส่กระสอบ
ใส่กระสอบเหรอ เด้อผู้ผักอะนะ เก็บไปโลดเธอเขากินกับนั่นนี่
นี่แหละ
<laughs> เบิ่งแหน่ต้นมันอวบๆนะเอาต้นใหญ่ๆอวบๆมาก่อน มันสิพอได้ขายอยู่บ่อันนี้นะ
จัก
คันขายก็ บ่ค่อยมีผู้ใดมักดอก บ่ค่อยมีผู้ใดซื้อทางบ้านข้อย
เจ้าคือปลูกซะ
ข้อยมัก <laughs> ข้อยอยาก อืม ตัดโลดนะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ โอ้ย เบิ่งเฮ้ย หันมาสิ หันดากมา <laughs> ต้นนั้นแฮ่งใหญ่
ใหญ่แล้วก็บ่แซ่บ
ตัดโลด อืม โอ้ ป๊าด ต้นนี้เฮ้ย พี่น้อง มันคือใหญ่แท้ พู้ ใบใหญ่พะเล่อพะล่า อืม อืม มันก็หัวใหญ่จริงๆนะเนี่ย อืม ใส่กระสอบเลยเหรอ คักอีกแล้ว <laughs> ตัดเอา ตัดเอา
มันสิเฮ็ดจั่งใดไว้ก็เพิ่นก็บ่ได้กิน
เราบ่ได้ขาย
ลมก็เริ่มเข้าแล้วเนาะ
พอบ่ พอบ่ เอาอีกบ่ นั่นๆในขาน่ะเออ โอ้ย อย่างเมามัน โธ่ ผัดใส่น้ำมันหอยเนาะที่หลายคนเพิ่นก็อยากมื้อวานนี้เก็บให้สาววันเพิ่นว่าบ่าวน้ำเพิ่นลืมใส่ถุงให้สาววัน
อ้าวการแต่เว้ากับนั้นอยู่
ว่าล่ะเฮ้ยเดี๋ยวตัวมันสิออกดอกนะเห็นอยู่เห็นอยู่ตัวมันสิออกดอกนะมันก็มีดอกคือกันได้อันนี้ก็ได้เออ
ปะโลด
ต้นน้อยไปไป
จะเสียไปเฮ็ดแต่ละกิน
ผัดกินกับนู่นนี่นั่นหักหมดแล้วปี๊บเอามามีคอยจะถือ <laughs> ยกยกฮึบฝุ่นแล้วฝุ่นแล้วผักเต็มกะละมังพี่น้องยังมักแตงเลยเฮ้ย
กินที่กะละมัง
มักแตงเลยเฮ้ย
คู่
ไปเอากระคุหากระคุกันพี่น้องเอากระไปเอาคุมาเก็บแตงพี่น้องแหวกฮะแตงก็บ่ค่อยหลายพี่น้องเอ้ยปีนี้
มันจะได้ลกขางมันเลยแบบนี้
หึลกข้างนั่นแหละ
ลกอ้อเรื่องตรงนั้น
ลกปลูกใหม่
เออกับมันเบิดแล้วเด้ยอดมันสุดยอดแล้ว
อืมลกก็ลกเท่านั้นแหล้วก็สิว่าอิหยังเก็บเอาเลยโอ้ยเฮ้ยจังนอนละมุนเบิดเครือนะ
มันสุดยอดเลยจักเราไว้
ชุดยอดกับหมากยังมีอยู่เห็นอยู่หมากใหญ่นะเขาว่าเขาเห็นพี่หมากใหญ่อยู่พี่เฮ้ยนอนคุลูอยู่หมากแตงบ่งามพี่น้องปีนี้เป็นกองจ้องแก้งแจ้งหมากไม่สวยเลยเก็บโลดเราจะได้ลงใหม่พี่เฮ้ยทางนี้หมากลายอยู่เด้งามหมากงามงาม
เออก็เห็นตัวนี้แหละแต่ตัวนี้
นี่สิคือคือเนี่ยแมันบ่
นี่
ว่าแต่เห็นในสวนมาเนี่ย <laughs> เฮาก็สิเห็นแต่งามลูกนี่ล่ะนี่นี่ขยาอยู่นี่อืม
นอนอยู่นะ
อืมอืม เฮาก็พวกแตงพวกนี้เฮาก็แบ่ง แบ่งให้เขาไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แหล่ไม่ใหญ่ตุ้ย อ้าว เดี๋ยวหน่อยเฮ้ย มักน้อยบ่ นั่นอยู่เทิงน่ะอุดปูดอยู่น่ะ นี่นะเออ เบิดแล้วบ่
ลกมันบาดนี้
อย่าเพิ่งยังมีหมากว่าได้เก็บอยู่เฮ้ย มีแต่อยากลกของกัน หมดแล้ว
ได้คุ
ได้คุหนึ่งพี่น้อง
ลุบกูแต่งงวดนี้ มันบ่ได้
แค่เจ้าปลูกอยู่รูปเลย
แต่งบ่ได้ขัว
ปะปะเอาไปเบิ่งผักเฮา มาพี่น้องโอ้ยนี่กระลูก จับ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  เราไม่ต้องล้างเนาะเราก็จะล้างเองค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ตั้งอย่ามายุ่งนะลูก
อันนี้นั่นกี่หัวนี่ที่เธอตัดมา โอ้โห อยากขายดี มีแต่หัวโลงๆ
จักเซียนเรากินแล้วมันโหยยังไง
เอาไหนลงก่อนนี่
ผักหอมลงมา
เอาผักหอมลงก่อน นี่นะ ผักหอมกับสองสามอุ้ม
มันขี้ลายแห้งนี่เหลืองสีเหลืองนะ
เอาบไดใช้ปุ่น ก็เลยเหลือง อันนี้คือผักหอม อันนี้คือ กวางตุ้ง สลับหัวบอก นะ อันนี้ก็เป็นหอมแย่นะพี่น้อง
นี่คือผักสะแงะผักมะแงะผักนี่แมน
บ่แม่นผักมะแงะ หนึ่งหัว สองหัว โอ๊ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบ สิบสอง โอ้ความกรอบดังปอกปอก กระสอบหนึ่ง แล้วก็มีแตงอีก อันนี้หนึ่งถุง แล้วก็มีแตงอีกนะครับมีแตงอีก เบรกก่อน พี่น้องแตงนั้นว่ากันไปว่ากันมาค่ะว่า ให้ญาติเจ้าของซะเพราะว่าญาติเจ้าของ
มันกระทืนมันน้อยเดียว
ญาติเจ้าของก็บ่ทันได้กิน อันนี้ก็จะให้ บ่าวอาจ อันนี้ก็จะให้ อิมิยา อันนี้ก็จะให้แม่ตุ๋ย อันนี้แม่ใหญ่เรียน เอ้ยแม่ใหญ่นาฏแม่ใหญ่เล่ อันนี้ใครนะ ลืมแล้วอะ
เหรอ
เออเออรอ แตงหนึ่งตะกร้า ไม่ได้ขายพี่น้อง มันบ่งาม อันนี้ก็ไปให้งานในงานกันนะพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์บ่น้ำอาบน้ำอาบน้ำก่อนพี่น้องจึงเอาไปให้เอื้อยเพิ่นเอาไปเนาะ เราบ่อยากเข้าไปในงานนี้ <laughs> ให้เจนาวกับเจอ้วนไป
ผมก็
สวัสดีพี่น้อง
สุเพิ่นกำลังขึ้นมาอันเก็บใบผัก เฮ้ย ไปกินกับลาบ
เอาพอดีเฮ็ดพาเพนน่ะนะให้ลวกใส่พาเพนเลย
เธอเองสิเอาไปเฮ็ดพาเพน
นี่น่ะ เราเก็บ
พักกา
แน่ก็เดียว
เบิดอะ
ซ่อมก็อยู่นานแล้ว
ว่าเจ้าเสียไปโรงงาน
บ่งานอันนี้แหละ
บ่ ไปงานนี่
เออไปงานนี้
โอ้
อื้อ
เออไป
ก็ลงในงาน
เฮอหนาว
จ้าจ้าจ้า
โอ้ยฮูมาลิใบพัก
<laughs> ลิเอาแต่ใบผักบัวนั่นว่าผักบัวน่ะเราบ่ได้ลิ
เออลิเอาใบพักบัวไปอันนะ
อืม
เองว่าจะโตไปใช้อยู่
ว่า ไปพี่น้องสองไอ้น้องกำลังหอบผักลง <laughs>
โอ้ยนางพักแล้วพี่น้อง
เก็บเอาผักบัว เก็บหมากแตง สมปี
เจ้าของงานเพิ่นบ่มีหยังเลย
บ่ อันนี้นะ
อืม
อันมันจะเวลาเรากินกับลาบกินกับอิหยังนั่นจะคือใบบัวบกนี่แหละ
อีหลีติ
เออ
เนี่ยมันก็สิแซ่บก็หอมอยู่
หอมจะคืออันผักนอกนี่
อืม
เขาเอิ้นพักอีหยัง
เขาเอิ้นหอมแย้
หอมมันว่าผักมะแงะเนาะเฮาซื้อนั่นเนาะ
ว่าผักมันแงะมาบ้านนะ
ก็ได้แนวผักมะแงะมาปลูกว่ะ
มาแล้วละมันบ่แม่น
มันบ่แม่น
แล้วก็ผักอันนี้
หากว่าจิ้วว่ากินกับลาบเย็นน่ะคักอยู่เด้อเฮ้ย มันจะคืออันใบบัวบกนี่เราว่า
เสียมเสียมเองนี่
อยู่ไหน
เสียมเอง
บ่เฮียแล้ว ให้เอื้อยเอาลงละ
เองเอาลงแล้วเอาลงแล้ว ไป
ไปพี่น้อง ให้เอื้อยเอาลง ให้เอื้อยเอาลงไปในงานนั่นแหละพี่น้อง <laughs> เพิ่นอยู่เบิดมื้อ <laughs> ไปพี่น้องถือว่าคลิปนี้บ่เอื้อบ่นำก็สิได้จบคลิปส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปธุระทางใหม่ต่อส่วนงานศพก็ อ่าให้เอื้อยเป็นผู้เอาไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี สวัสดีครับ